สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน วันนี้มาแจ้งข่าวข้อมูลเกษตรกรนะคะ ตอนนี้ธกส.ยืนยันแล้วก็แจ้งพี่น้องเกษตรกรตอนนี้ไม่ต้องตกใจ ยังคงโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว คนที่ตกค้างข้าว2ชนิดด้วยนะคะ รวมไปถึงโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรในพืชต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยางพาราข้าวโพดและก็มันสำปะหลัง ซึ่งมันสำปะหลังเนี่ยนะคะ จะมีการโอนอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 1 เมษายน 2564 โอนตรงเข้าบัญชีเกษตรกรเลยค่ะ และก็ข้าวนะคะ รอคอยการโอนตามแผนการจ่ายอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน ส่วนรายละเอียดเป็นอย่างไร เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารจากแหล่งข่าวของธกส.กันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตหรือว่าตรวจสอบสถานะการโอนเงินโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าว เกษตรกรยางพารา หรือว่าเกษตรกรข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ รวมไปถึงมันสำปะหลังนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของธกส.จากแหล่งข่าวเลยนะคะ แจ้งย้ำชัดเลยว่าธกส.พร้อมทยอยโอนเงินส่วนต่างเข้าบัญชีของเกษตรกรโดยตรงเกษตรกรไม่ต้องเป็นห่วงสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับการโอนเงิน ไม่ว่าจะเป็นข้าว2ชนิด คนที่ตกค้าง และมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาอย่างต่อเนื่อง ธกส.จะจ่ายเงินเข้าบัญชีโดยตรงให้กับเกษตรกรค่ะ และจากประเด็นนี้นะคะ มีคุณผู้ชมในช่องสอบถามเข้ามากันเยอะมากเลยว่า ยังคงไม่ได้รับทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ภาคตะวันออกนะคะ คุณผู้ชมรวมไปถึงเกษตรกรที่แจ้งปลูกข้าว2ชนิดยังคงตกค้างยังไม่ได้รับการโอนเงิน เพราะฉะนั้น อีสานแซ่บจึงติดตามความคืบหน้าในการตรวจสอบโครงการประกันรายได้เกษตรกรซึ่งธกส.นะคะ ย้ำชัดว่าเกษตรกรไม่ต้องตกใจ เพราะว่าธกส.จะโอนเงินส่วนต่างเข้าบัญชีทั้งกรณีของประกันรายได้ข้าวยางพาราข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และมันสำปะหลังแน่นอนค่ะเริ่มที่ยางพาราก่อน โครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราระยะที่2งวดที่5ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาแล้วสรุปแล้วคือ ราคาตลาดสูงกว่าราคาที่ประกันไว้งวดที่5จึงไม่ได้รับการชดเชย ธกส.จึงไม่ได้โอนเงินเข้าบัญชีให้กับเกษตรกรนะคะ และตามมาด้วยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ค่ะคุณผู้ชม ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในงวดที่5ก็ยังไม่ได้รับการโอนเงินในงวดนี้นะคะ เพราะว่าราคาตลาดสูงกว่าราคาที่ประกันไว้เช่นเดียวกันค่ะ และในส่วนของโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว กรมการค้าภายในก็ได้ออกประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในงวดที่ 20 ออกมาแล้วนะคะ และธกส.ยืนยันว่าจะมีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวแน่นอน และจะมีการทยอยจ่ายตามแผนการจ่ายให้เกษตรกรตรวจสอบผลการสนับสนุนตามโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรว่าได้รับการโอนเงินจากธกส.แล้วหรือยังที่ http://chongko.inbaac.com สายด่วนธกส.ติดต่อที่ 025550555 และกรมการค้าภายในได้เลยนะคะคุณผู้ชมหากใครยังไม่ได้รับการโอนเงิน เพราะฉะนั้นธกส.ย้ำแบบนี้ต้องรอก่อนนะคะ พี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวน่าจะได้รับการโอนเงินส่วนเบอร์โทรของกรมการค้าภายในนะคะคุณผู้ชมสามารถโทรสายด่วนได้ที่ 1569 หรือ 02-507-5530 ได้เลยค่ะ และล่าสุดที่จะมีการโอนอย่างต่อเนื่องในโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังสำหรับปีการผลิต 2563/64 งวดที่ 5 นะคะ ซึ่งจะได้รับการโอนสำหรับคนที่แจ้งเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 กับกรมส่งเสริมการเกษตรไว้นะคะคุณผู้ชม และก็จะมีการจ่ายส่วนต่างในวันที่ 1 เมษายน 2564 ข้อมูลตรงนี้ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากประชาสัมพันธ์กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ด้วยนะคะ เอาละค่ะ สรุปแล้วคือตอนนี้ธกส.ยืนยันนะคะว่ายังคงโอนเงินให้กับเกษตรกรอย่างต่อเนื่องในโครงการประกันรายได้ ไม่ว่าจะเป็นข้าวยางพารา ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ แม้กระทั่งมันสำปะหลังนะคะ Esan Zap ก็เลยติดตามข้อมูลข่าวสาร อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องแหล่งข่าวจากธกส.เลยนะคะคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมสงสัยหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลข่าวสารก็ติดตามข้อมูลข่าวสารได้ตามที่ Esan Zap ได้แจ้งเรียนไปเมื่อกี้นะคะสำหรับคลิปนี้หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ